ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ สารสวนชวนคิดสกิจใจวันนี้นำข้อคิดมาเรียนฝากท่านที่เคารพสารที่จะเรียนฝากท่านในวันนี้ ว่าในเรื่องของวาจา โดยกำหนดหัวข้อว่าวาจาประดุจดังอาวุธ ทำไมจึงยกเรื่องวาจาประดุจดังอาวุธมาฝากท่านที่เคารพเนื่องจากว่ายุคโซเชียลนี้เป็นยุคที่ คำพูดคำจาของผู้คนนี่ มันพรั่งพรูออกได้อย่างง่ายดาย และเมื่อมันพรั่งพรูออกอย่างง่ายดายมันก็ไปไกลได้อย่างง่ายดายเช่นเดียวกัน เรียกว่าพูดแป๊บเดียวไม่กี่วินาทีมันดังกระฉ่อนไปทั่วโลก ทีนี้ ความดังของวาจานั้น มันอาจจะให้ผลทั้งทางบวกและทางลบ เนื่องจากว่าวาจานั้น เปรียบประดุจดังอาวุธ อาวุธที่ว่านี่ เมื่อมันพรั่งพรูออกจากปากของผู้คนแล้วเนี่ย มันอาจจะไปประหัตประหาร ฝ่ายตรงข้ามซึ่งเป็นศัตรูก็ได้ ขณะเดียวกันอีกอาวุธร้ายคือวาจาเนี่ย บางครั้งบางคราวมันอาจจะไม่เป็นอันตรายกับศัตรูหรือผู้ฟัง บางครั้งบางคราววาจาที่พรั่งพรูออกไปแล้วมันกลับกลายเป็นอาวุธร้ายมา ฟาดฟันหรือทิ่มแทงคนพูดก็เป็นได้ เพราะฉะนั้น ในบทที่ว่าวาจาประดุจดังอาวุธ มันจึงเป็นได้ทั้งคุณและโทษ เปรียบเหมือนดังที่ว่า อาวุธปืนอยู่ในกำมือ มันอาจจะ ลั่นใส่คนถือก็ได้ หรือมันอาจจะลั่นกระสุนใส่คนที่อยู่ตรงหน้าซึ่งเป็นศัตรูก็ได้ เพราะฉะนั้น ถ้าพูดถึงอาวุธแล้วเนี่ย มันให้ทั้งคุณและโทษ แล้วแต่ว่าคนใช้จะฉลาดเฉลียวมากน้อยเพียงใด ยิ่งอาวุธคือวาจานี่ ยิ่งต้องแหลมคมมาก นอกจากมันจะแหลมคมแล้วเนี่ยมันก็มีพิษสงมากมายด้วยเช่นเดียวกัน เราจะเห็นว่าบรรดานักโซเชียลทั้งหลายในยุคนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชายไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่เดี๋ยวนี้มันพรั่งพรูออกจากปากได้ง่ายได้ มันไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยโบราณโน้น พูดอยู่ที่นี่ได้ยินอยู่ที่นี่แต่เดี๋ยวนี้พูดอยู่ที่นี่มันได้ดังไปทั่วโลก ข้อนี้จึงเป็นเรื่องที่สำคัญ คนที่พูดจาสื่อสารออกไปยังโลกโซเชียลนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดาสามัญหรือจะเป็นนักการเมืองนักการทูตก็ตาม ก่อนจะพูดจะจาจึงต้องระวังให้ดี ว่าเมื่อพูดออกไปแล้วนั้นมันจะกลายเป็นอาวุธ ไป ห้ำหั่นหรือฟาดฟันฝ่ายตรงข้ามหรือไม่ หรือมันจะย้อนกลับเป็นศรมาทิ่มแทงคนพูดเอง อันนี้บรรดานักการเมืองนักการทูตท่านก็จะต้องระวัง ถ้าผิดพลาดพลั้งเผลอไปแม้เพียงวาจาไม่กี่ประโยค อำนาจวาสนาที่มีอยู่ตำแหน่งอันสูงส่งที่มีอยู่มันอาจจะหลุดหายไปในพริบตาก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นเรื่องของผู้ที่มีอำนาจจะต้องระมัดระวัง ยุคนี้เป็นยุคโซเชียล ถ้าเป็นการเมืองระหว่างประเทศก็เป็นเรื่องของการทูตระหว่างประเทศ ถ้ามีการพูดจากับผู้คนระหว่างประเทศไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามพูดไปต้องมีสติปัญญาฉลาดหลักแหลม ต้องมีไหวพริบปฏิภาณต้องรู้เท่าทันคน ถ้าเราจะพูดเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศ เราต้องรู้ว่าคนคนที่เราจะพูดนั้นเป็นศัตรูกับเราหรือว่าเป็นมิตรกับเรา เราต้องรู้เขารู้เรา ถ้าเราไม่รู้เขาไม่รู้เรา หรือสำคัญผิดคิดว่าเขาเป็นมิตร แต่เราเป็นคนที่มี ความซื่อสัตย์ มีความ ซื่อตรง ไม่เคยตบัดสัตย์ เราจะพูดกับใครก็ตาม เราต้องรู้ว่าคนที่เราพูดนั้นเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์หรือไม่ เขาเป็นมิตรหรือว่าเป็นศัตรู เป็นมิตรระหว่างเราหรือว่าเป็นมิตรระหว่างประเทศ เป็นศัตรูระหว่างเราหรือว่าเป็นศัตรูระหว่างประเทศคนจะไปพูดเพื่อที่จะผูก มิตรไมตรีกับนานาชาติจึงต้องคิด ให้รอบด้าน มิฉะนั้นก็อาจจะพลาดพลั้ง ทำให้วาจาที่พูดไปนั้นกลายเป็นอาวุธมาทิ่มแทงตัวเองได้ พูดอีกทีหนึ่งว่าเราจะพูดกับใครเราต้องรู้เขารู้เรา เหมือนกับการทำสงครามถ้ารู้ข้าศึกศัตรูรบสิบครั้งก็ชนะสิบครั้งแต่ถ้าไม่รู้ศัตรู รบร้อยครั้ง ก็ย่อยยับ ร้อยครั้ง อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ โบราณท่านจึงบอกว่าคำพูดคำจานั่นก่อนที่จะพูด เราเป็นนายของคำพูดแต่ถ้าพูดออกไปแล้วคำพูดกลายเป็นนายของเรา อันนี้ก็ต้อง นำไปตรองดูสำหรับ บรรดาญาติมิตรชาวโลกโซเชียลในปัจจุบัน พุทธองค์ท่านตรัสบอกว่าวาจาเช่นเดียวกับใจ นะ มีพุทธพจน์นะบอกว่าวาจาเช่นเดียวกับใจ เป็นภาษาบาลีว่า หทยสะสัทธิสีวาจา หทยสะสัทธิสีวาจา วาจาเช่นเดียวกับใจนี้เป็นพุทธภาษิต นั่นหมายความว่าคนที่พูดอะไรออกไปนั้น จิตใจก็เป็นเช่นนั้นอันนี้พูดถึงแนวทางพุทธศาสนา คือพุทธศาสนานั้น คิดอย่างไรก็พูดอย่างนั้น ทีนี้คำว่าคิดอย่างไรแล้วก็พูดอย่างนั้นนี่ถ้าไปพูดกับคนที่เราไม่รู้จักหรือไปพูดกับศัตรู เอ้าถ้าเราไปพูดกับศัตรูนะ เราเป็นคนซื่อเนี่ยคิดอย่างไรเราก็พูดอย่างนั้นบังเอิญว่าคนที่เราพูดนั้นเป็นศัตรูอ่ะ เราไปขืนพูดความจริงให้เขาฟังหมดทุกแง่ทุกมุมอย่างนั้น มันก็ได้ใจข้าศึกสิข้าศึกก็ยิ้มแฉ่งเลย เขาจะเอาความซื่อความซื่อบื้อของเรานั่นแหละ ไปเป็นข้อได้เปรียบทางการเมือง นะ เพราะฉะนั้นเราจะเอาความซื่อของเราเนี่ยไปพูดกับศัตรูซึ่งเป็นคนที่ไม่มีความซื่อสัตย์เนี่ย มันเป็นอันตรายอย่างยิ่ง เป็นอันตรายทั้งแก่ตนเองแล้วก็เป็นอันตรายทั้งแก่ผู้อื่นด้วย เพราะฉะนั้นความซื่อสัตย์ต้องพูดกับคนที่ซื่อสัตย์เท่านั้น คนดีต้องพูดกับคนดี คนตรงต้องพูดกับคนตรง นะ ถ้าคนดีคนตรงไปพูดกับโจรผู้ร้ายล่ะ ผลคืออะไร มันก็ได้ใจโจรสิ <laughs> คนซื่อสัตย์ไปพูดกับคนคดโกงเนี่ย มันก็ย่อยยับสิ ใครย่อยยับ คนพูดนั่นแหละย่อยยับ เพราะอะไรเพราะว่าคำพูดที่พูดออกไปนั้นมันจะกลายมาเป็นอาวุธร้ายมาทิ่มแทงคนพูดซะเอง เนี่ย เพราะนั้นคำพูดไม่กี่ประโยค พูดไปปุ๊บ มันกลายเป็นอาวุธ อาวุธที่มาทิ่มแทงคนพูด หรือไม่มันก็เป็นอาวุธไปทิ่มแทงคนฟัง อันนี้มันแล้วแต่ว่าคนพูดนั้นจะเป็นคนที่มีสติปัญญาเฉียบแหลมหรือไม่ นะ เพราะฉะนั้นการพูดเนี่ยมันพูดง่าย แต่มันก็ผิดพลาดได้ง่ายเช่นเดียวกัน จึงเป็นข้อคิดสำหรับ พี่น้องชาวโลกออนไลน์ปัจจุบัน โลกโซเชียลเนี่ย เขาคิดอะไรพูดปั๊บออกไปเนี่ย ไม่ได้ตรองดูว่าคำพูดนั้นมันจะเป็นอาวุธมาทิ่มแทงตนเองหรือไม่ ถ้าพูดถึงคดีหมิ่นประมาทในสังคมโลกปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่ามันมีมากมายอยู่แทบทุกวัน ทำไมคดีหมิ่นประมาทมันจึงมีมากมายเนื่องจากว่าคนยุคนี้มันคิดอะไรมันก็พูดไปโดยไม่ตรองให้รอบด้าน อันนี้พูดถึงคนทั่วไปนะ แต่ถ้าเป็นนักการเมืองพูดไปโดยขาดความระมัดระวังขาดความรอบคอบ คิดว่าตนเองพูดกับคนดีคิดว่าตนเองพูดกับคนซื่อสัตย์ แต่ปรากฏว่าคนที่เราพูดด้วยนั้นเป็นคนที่ ขาดความซื่อสัตย์ เป็นคนตบัดสัตย์ คนที่เราฟังด้วยน่ะ เป็นโจรมหาโจร แล้วถ้าเขาเป็นโจรมหาโจรน่ะเราเอาความสัตย์ความซื่อไปให้เขาไปพูดให้เขาฟังล่ะ ผลจะเป็นยังไง คำพูดของเรานั่นแหละ โจรมันจะเอาย้อนกลับมาเป็นอาวุธร้ายยิงใส่เรา ให้ ทะลุทะลวงไปหมดเลย ไม่มีอะไรเหลือ เพราะว่าคำพูดที่เราพูดไปให้โจรฟังโจรมันเอา มันเอาเป็นขีปนาวุธน่ะ ย้อนแทงกลับมาใส่ตัวเราเนี่ย เป็นเป็นยังไงที่ไหนเป็นยังไง มันก็ระเบิดอกแตกตายสิเพราะว่าเราพูดไป ให้คนฟังซึ่งคนฟังคิดว่าเป็นมิตรแต่เขากลับกลายเป็น ข้าศึกศัตรูตัวร้ายของ ตัวเราเอง นี่โบราณท่านจึงบอกว่าปากเป็นเอกเลขเป็นโทหนังสือเป็นตรีชั่วดีเป็นตรานั่นหมายความว่าคำพูดหรือปากนี่เป็นเรื่องที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งเราจะพูดจะจาอะไรกับใครออกไปเนี่ยจึงต้องระมัดระวังต้องคิดก่อนพูดไม่ใช่พูดแล้วค่อยคิด มันก็จะ มีปัญหาถ้าว่าการพูดไปนั้นผิดพลาด มันจะกลายเป็นอาวุธมาฟาดฟันตัวเอง ให้ถึงกับ วินาศไปเลยก็เป็นได้ นี่ เป็นเป็นข้อคิดสะกิดใจเป็นอย่างดียิ่งทีเดียว จึงมาเรียนฝากท่านที่น้องที่เป็นญาติมิตร ชาวโลกโซเชียลทั้งหลายเนี่ยเพราะฉะนั้นการจะไปพูดจาอะไรให้กับใคร จะไปพูดตำหนิติติงอะไรให้ใครหรือไม่ตำหนิติติงก็ตามแหละ พูดไปเนี่ยบางครั้งบางคราวคำพูดนั้นแหละเราคิดว่ามันดีคิดว่ามันเป็นประโยชน์ แต่หารู้ไหมว่าคำพูดที่เราว่าเรามันดีนั่นแหละ เราไม่ได้พูดกับคนดีสิเรื่องมันน่ะคำพูดดีๆคำพูดที่ซื่อสัตย์มันต้องพูดกับคนดีพูดกับคนซื่อสัตย์เท่านั้นบางคนบอกว่าโอ้โห ฉันเป็นคนดีนะแต่ว่าทำดีไม่เคยได้ดีเลย คนที่ไปพูดแบบว่าทำดีและไม่ได้ดีเลยต้องถามว่าคุณทำดีกับคนดีหรือไม่ คุณทำดีอยากได้ดีคุณต้องทำดีกับคนดีไม่ใช่คุณไปทำดีกับคนที่โหดร้ายเหมือนอย่างโจร คนไปทำดีกับพวกโจรแล้วคุณจะได้ดียังไงล่ะ อ่ะ อยากได้ดีมันต้องทำดีกับคนดี นะ ต้องพูดซื่อสัตย์กับคนซื่อสัตย์ มันจะต้องเป็นคนดีพูดกับดีเท่านั้นมันจึงจะได้ดีอันนี้เป็นข้อคิดท่านที่มักพูดเสมอว่าทำดีไม่เคยได้ดีเนี่ย ทำชั่วดีๆมีถมไปเนี่ยอันนี้มันพูด แต่พูดแต่เพื่อพูดแบบนั้นน่ะนะ <laughs> ทำดีมันต้องดีแต่ถ้าทำดีอยากได้ดีมันต้องทำดีกับคนดีอันนี้เป็นข้อคิดที่จิตใจฝากท่านทั้งหลายด้วยได้เพียงยิ่ง ข่าวกระชอนเดี๋ยวนี้เรื่องของนักการเมืองนะ พูดจาออกไปโดยขาดความระมัดระวังเรียกว่าขาดความรอบคอบขาดประสบการณ์ คิดไปพูดไปนึกว่าพูดกับ มิตร นักนึกว่าพูดกับมหามิตรแต่แท้ที่จริงเป็นการพูดกับมหาโจรเมื่อพูดกับมหาโจรแล้วโจรมันก็เอาคำพูดของเรานั่นแหละเป็นอาวุธ ปรมาณูฟาดฟัน โยนมาใส่ตัวเราเองอีกทำให้คนพูดนั้น ไม่แน่อาจจะย่อยยับ ไปในพริบตาก็เป็นได้ อันนี้เป็นข้อคิดจิตใจที่เรียนฝากท่านในวันนี้ใน โลกยุคโซเชียลซึ่ง การพูดการจาเนี่ย มันกระฉ่อนไปทั่วโลกอย่างฉับไว จึงต้องระมัดระวังคำพูดนี่จึงเป็นการสรุปได้กันว่าวาจาประดุจดังอาวุธท่านลองไปตรองดูว่าใช่หรือไม่ <laughs> นี่คือสารสวนชวนคิดสกิจใจท่านวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมโอกาสนี้ขอบพระคุณครับ